มาหลายๆ บัดนี้กับข้าวบ่พอบาด เฮาไปยืนเบิ่งแล้ว โอ้ย มีแต่ตำบักอิหยังน้อบัดนี้กับป่นกับแจ่ว พ่อใหญ่จะเห็นบ่ในทุกคู่สังฆทาน เห็นสังอันมีปลากระป๋องบ่ มีหลวงพ่อ มี มี บอกผู้เจ้าจักคนมันสิพอกินบ่นี่ พอกิน บ่เป็นหยังดอกหลวงพ่อ สิบ่ยากก็คือเลย บ่ยากบ่ได้แล้วคนอยู่นำกัน แม่ใหญ่จะเห็นบักม่วงบ่หั่น เห็นอยู่หลวงพ่อ ตอนลงมาไปนั่นหาหน่วย ปอกเด้อ ปอกแล้วก็สับอ่อนๆ เด้อ คือกันกับบักหุ่งนั่น ให้น้อยกว่านั้นเด้อ นั่นเท่านั้นไปเก็บบ่หัวสิไคร้นั่น สามหัวมาซอย ซอยบักพริกนำเด้อ 12 หน่วย หลวงพ่อเฮ็ดหยัง บอกให้ซอยก็ซอยไป เพิ่นก็ซอย แล้วล่ะหลวงพ่อ นั่นเอาปลากระป๋องมาเปิด พ่อใหญ่เปิดปลากระป๋องให้ยายนั่นน่ะ สิดใส่จานไว้ สิดแล้วเรียบร้อย เอาบักม่วงลงโคกใหญ่ เอาปลากระป๋องใส่ อย่าเอาน้ำมันใส่เลย เอาแต่ตอนมันน่ะ ยั่วใส่กันบาด นวลละบ่ นวลละหลวงพ่อ เอาหัวสิไคร้ใส่ บักพริกใส่ พูนๆ เอาหอมมาซอยใส่ในไว้ ใส่ ใส่ ใส่หลายๆ อย่าที่หอมนั่น ซิมเบิ่ง จางหลวงพ่อ จางกับน้ำปลาที่เราใส่ ปกติเหยาะเจาะใส่ ซิมเบิ่ง พอดี เอาหอมโห้ยบาด บักพริกโห้ยตื่มอีก เอา หลวงพ่อคือเฮ็ดเป็น อาตมามันสิได้เฮ็ด ก็มีแต่เจ้าตัวเฮ็ด ก็ยืนเบิ่งสิ โอ้ย จักสิก็เว้าเป็นเนาะ เพราะว่า ไปเอิ้นหมู่มากิน ไผก็คุย โอ้ย เขาเราบ่เคยกินจักเทื่อ ปลากระป๋องใส่บักม่วง จะได้แต่แสบปานนี้ ฮู้จักสิเฮ็ดกินแต่เฮิงละละ ไทบ้านรถม่วนนำเฮาบาด ได้กินปลากระป๋อง พาสอนเฮ็ดเบิดคู่แนว